สักสกินเฮดสไตล์ไหนที่เหมาะกับคุณ สวัสดีค่ะปันนะคะจากเพจ K Scalp Micro หรือว่า Scalp Micro Pigmentation ภูเก็ตนะคะ ให้บริการการสักไรผม สักตอผม สักสกินเฮดนะคะทำได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายค่ะ แน่นอนเราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตและให้บริการเรื่องนี้มาหลายปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะปันจะมาบอกว่าถ้าสำหรับคุณผู้ชายที่สนใจจะไปสักสกินเฮดนะคะหรือว่าทำ SMP เนี่ยการเลือกการสักสกินเฮด hairline แบบไหนถึงจะเหมาะกับคุณวันนี้นะคะ ก็รวบรวมมาให้หลายแบบเลยนะคะ ที่มีคนนิยมทำกันมากที่สุดในปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าแต่ละแบบนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ การตัดสินใจเลือกนะคะ การทำ hairline หรือว่าสไตล์ของ hairline ในการที่จะสัก SMP เนี่ยถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่า hairline เนี่ยจะบอกถึงบุคลิกของคุณ จะบอกถึงสไตล์ของคุณ แล้วก็ยังดีไม่ดีนะคะ ยังบ่งบอกถึงอายุได้ด้วยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยดูอ่อนลงนะคะ ดูภูมิฐานขึ้นนะคะ ดูมีสไตล์มากขึ้นจาก hairline ทั้งสิ้นเลยละค่ะ เพราะฉะนั้นในการเลือก hairline นะคะ หรือว่าสไตล์การออกแบบการสักสกินเฮดนั้นนะคะ จะต้องเลือกให้เหมาะกับบุคลิกหน้าที่การงานแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคุณยังไงล่ะคะ วันนี้สรุปมาให้มีอะไรนั้นไปดูกันค่ะ แบบแรกนะคะเป็นแบบที่เรียกว่า broken hairline ค่ะ แบบนี้นะคะเป็นแบบที่ได้รับความนิยมมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะสำหรับคนที่จะมาสักสกินเฮดนะคะ ก็คือส่วนใหญ่แล้วนะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยจะบางแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชาย การทำ broken hairline ก็จะทำเป็นเหมือนกับรอยหยักๆนะคะ จะไม่เห็นเป็นลายชัดเจน แต่จะเห็นเป็นแบบว่าพอมันมีลายมาเสร็จนะคะ มันก็จะมีจุดขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเป็นสามเหลี่ยมบ้างเป็น diamond บ้างนะคะ ขึ้นขึ้นมาแต่ก็ยังเห็นเม็ด dot ที่ชัดเจนแบบนี้นะคะ เป็นที่นิยมทำได้ทั้งอายุเท่าไหร่ก็ทำได้ สภาพผิวขาวนะคะ สภาพผิวสีแทน สภาพผิวเข้มทำได้หมดเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแบบที่นิยม เพราะว่าเราจะเห็น hairline ของเราชัดนะคะว่ามันจากที่มันไม่ชัดว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราสร้างใหม่ขึ้นมาได้เลยนะคะ แบบที่2ค่ะเป็นแบบที่ต้องบอกว่า เรียกว่ายังไงดี เหมือน adapt มาจากแบบแรกนะคะ หรือก็มันเปลี่ยนแปลงปรับมาจากแบบแรกนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือยังเป็น broken อยู่แต่ว่าเป็น broken semi soft นั่นเองค่ะ มีความเป็นหยักๆขึ้นขึ้นลงลงที่ขอบ hairline นะคะ ที่ขอบผมแต่ว่าเพิ่มความ soft ลงไปมากกว่า ก็คือจะเป็นการเล่นน้ำหนักนะคะ ช่างสักหัวนะคะ หรือว่า artist หรือว่าศิลปินผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยก็จะมีการเล่นน้ำหนักนะคะ โดยทำให้ตรงลาย ที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ยมีความ soft มีความเบาเลยเป็นแบบที่นิยมมากเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เรียกว่าแบบ broken semi soft hairline นะคะ แบบนี้เนี่ยนิยมค่ะ เพราะว่าทำออกมาแล้วเห็นสไตล์ตัวเองชัดเจนทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ทุกสภาพผิวด้วยนิยมมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ชอบแบบนี้ด้วยนะคะ มาถึงแบบที่ 3 นะคะ แบบที่ 3 เนี่ยเรียกว่า divided hairline นะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า edge up ก็ได้นะคะ edge up hairline คือมันจะเห็นลายนะคะ hairline เนี่ยชัดเลยว่าอยู่ตรงไหน แล้วออกแบบ hairline ว่าอยู่โค้งตรงไหน เป็นลักษณะตรงก็ได้ ลงมาแบบเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ก็ได้ลายอยู่ตรงไหนเห็นชัด แล้วเวลาการสร้าง hairline สร้างอยู่ในกรอบอยู่ในลายนะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ นึกภาพของ แรปเปอร์นะแรปเปอร์ศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลายนี้นะคะหรือว่า hairline แบบนี้ก็เลยจะเหมาะกับคนที่มีสไตล์ของตัวเอง มีความมั่นใจอาจจะเป็นแบบว่าคนแต่งตัวหน่อย fashionable นะคะแล้วก็คนผิวสีนะคะสีคล้ำนะคะผิวสี ก็จะนิยมทำแบบนี้กันเยอะนะคะ คือเห็นขอบชัดวัยรุ่นชอบนะคะคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ศิลปินดีเจนักร้องหลายๆคนทำเยอะนะคะอาจารย์ก็มีคนที่ทำงานในวงการกลางคืนนะคะ มาทำ สไตล์นี้ hairline สไตล์นี้นะคะเหมาะกับคนกลุ่มนั้นนะคะ แล้วก็ hairline สไตล์นี้นะคะ ถ้าทำไปแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะมานะคะ มาปรับเป็นแบบอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสีมันจางมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพก่อนที่จะมาทำนะคะ แต่ว่า hairline สไตล์นี้นะคะ Edge up นะคะหรือว่า defined hairline เนี่ยเป็นแบบที่วัยรุ่นชอบ แล้วก็มีสไตล์ของตัวเองมาก ๆ เลยค่ะ ส่วนแบบที่ 4 นะคะ จะเป็นแบบที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป อาจารย์ขอใช้คำว่าเป็นแบบเป็นสไตล์ natural นั่นเองนะคะ เป็นสไตล์ natural บางแห่งเขาก็จะใช้คำว่า คือจริงๆ มันเป็นความว่าธรรมชาติอะเนาะแต่บางแห่งเขาก็จะใช้คำว่า lightweight hairline นะคะ หรือว่าการทำแบบน้ำหนักให้มันเบาหน่อยนะน้ำหนักให้มันเบาหน่อย หรือว่า flatter นะคะ flatter hairline คือแบบว่าให้มัน soft อะให้มัน soft hairline ให้มันนุ่มไปเลยนะคะ แต่ว่าเรียกกันเข้าใจง่ายๆอีกแบบนึงก็คือแบบ natural นั่นเองนะคะ แบบธรรมชาติ ธรรมชาติ hairline มันจะค่อยๆไล่มาไล่มาให้มันเห็นแบบเบาๆเงาเงาอันนี้คนชอบเหมือนกันค่ะคนชอบเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวขาวนะคะทำแบบเนี้ยจะชอบจะดูธรรมชาตินะคะ จะดูเหมาะกับเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ทำงานเป็นผู้ใหญ่แบบว่าทำงานภูมิฐานติดต่อ business อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบ ดูดีดูน่าภูมิฐานนะคะ ดูแบบเป็น professional ขึ้นมานะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวสี ถ้าจะเล่นแบบสไตล์ natural เนี่ยอาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักนะคะ เพิ่มน้ำหนักในเรื่องของ เรื่องของสีเรื่องของความเข้มข้นของเม็ดสีอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป ซึ่งก็จะไม่ทำได้นะคะ แต่ก็จะไม่ค่อยเห็นคนที่แบบผิวสีเข้มมากๆเนี่ยทำสไตล์นี้กันสักเท่าไหร่ แต่ก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนผิวเข้มจะทำเป็นแบบข้างต้นที่กล่าวมามากกว่าค่ะ เอาล่ะวันนี้ก็นำ สไตล์ของ hairline นะคะหรือว่าการออกแบบการทำ skinhead นะคะสำหรับหนุ่มๆคุณผู้ชายที่กำลังสนใจจะทำนะคะเลือกแบบไหนก็เลือกแบบให้เหมาะกับตัวเองนะคะเหมาะกับความชอบของตัวเองตัดสินใจก่อนได้แล้วก็ควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะสำหรับใครที่ยังมีคำถามนะคะว่าจะทำแบบไหนดีจะเหมาะกับเราไหมหรือแต่ละแบบเนี่ยมันมีข้อข้องใจมีความต่างไม่ต่างอะไรยังไงนะคะก็สามารถ inbox สอบถามปันกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ